เขาว่าเขาเซลล์นะคะ แบบนี้มีสายสะพายด้วยนะคะ ถ้าไปซื้อก็ ใบละร้อยร้อยห้าสิบอะค่ะ ถ้าไปแบบซื้อจากข้างนอกนะคะ แล้วก็แบบนี้ก็เป็นกระเป๋าตังค์แบบยาวนะคะ ใบละสี่สิบบาท เขาเซลล์นะคะ ในราคาเซลล์นะคะเพื่อนๆ แล้วก็แบบนี้เหมือนกัน นี่เป็นกระเป๋าตังค์แบบสั้นนะคะ สี่สิบบาท แล้วก็ ที่มิกบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยก็คือ ตัวกิฟต์นี่นะคะ หกชิ้นนะคะ ตกชิ้นละสิบบาท ถ้าซื้อแยกชิ้นละยี่สิบนะคะ แล้วก็หมวกค่ะ อันนี้ของมิกเองนะคะ แล้วก็อันนี้ของคนถ่ายนะคะ ก็จะมีสองใบนะคะ คนถ่าย คนถ่าย คนถ่ายก็ได้แค่หมวกสองใบนะคะ นอกนั้นของมิกหมดเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะมิกอยู่ตลาดสำเพ็งนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนสิบนาทีนะคะ วันนี้มิกพาเพื่อนๆมา ลองซื้อก่อนก่อนมิกจะเปิดคลิปนะคะ มิกก็ได้ กิฟติดผมไปแล้วนะคะ ถ้า ซื้อหกอันขึ้นไปตกอันละสิบบาทนะคะ ถ้าอันเดียวยี่สิบบาท เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เขาจะเปิดเที่ยงคืนถึงประมาณตีสี่นะคะ นี่ก็เริ่มตั้งของกันแล้วค่ะ
欢迎使用 B O K 品牌音响。
ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีของดูแล้ว เขาก็เพิ่งตั้งร้านอ่ะเนาะ อืมดูตะกรุดไหม ไป โอ้ย
ดูสิน่ารักดี
ไม่ขี้เกียจไม่เอาไม่เอา ของเพียบ
ของเล่นนะคะ
ที่ที่จำมันชอบใช่ไหม
ใช่
อะไรเท่าไหร่มันวะ ไป โอ้ของก็
มีทุกอย่างเลยนะคะ อันนั้นมีแบบ มิกเรียกมิกเรียกว่า ผ้าแตกกะจี้นะคะ มันนุ่มๆตัวเนี้ย
ที่ว่าเอามือยัดเข้าไปได้นะ
ใช่ มิกเคยมีนะคู่นึง แต่มิกขายไปแล้ว คู่ละ คู่ละร้อย เป็นสีรุ้งแบบนี้แหละ เอาไปขายเป็นมือสองไปเลย
ยังไงมิก ใช่แบบนั้นไหม
อันนี้ไม่ใช่นี่มันเป็นแหวน
เดี๋ยว นี่ก็ พวก แหวน
เหรียญห้าบาท
แหวนก็
ไซส์เด้อเด้อ
อันนี้ก็ราคา ตามออเดอร์ห้าบาท ที่เฮ้ยไม่ ทุกวงห้าบาทนะ
ใช่
โอ้ที่เขาไปขายวงละร้อยหนึ่งวะ ใช่ไหม
ใช่
เนี่ยแหวนในเพชรตาแมวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
สวยมากเลยนะ เอาสักวงไหมป๊า เขาเซลล์แล้วนะคะเหลือใบละสี่สิบบาทนะคะ
สามสี่สิบห้าสิบ
ขอตะกร้าใบ น้ำบนนี้เท่าไหร่
อันนี้ห้าห้าครับ ถ้าแบบใหม่ๆไม่มีใครเข้าไปยุ่งเลยผมจะไม่เข้าไป
สีดำ ฝากถือหน่อย
อะไรวะเนี่ย เขาบอกไว้กำหนดไว้ว่ากี่ประมาณกี่วัน เพื่ออะไรวะเนี่ย
ได้ไหมคะอ๋อ
เพื่ออะไรเนี่ยเพื่ออะไร
ดอกพ่อหนึ่ง
โดนซะอย่างนั้นไอ้ จตุกรเอ๊ะ ถามได้นะครับ
อันนี้เป็นเป็นตัวอย่างแบบในห่อนะคะเพื่อนๆ
ใช่ใช่เป็นเป็นเป็นเหมือนพวกนี้ครับ
ค่ะอันนี้ก็ได้ไปแล้วนะคะ ห้าใบนะคะ ก็ มิกอาจจะเอาไป ขายวันที่มิกกลับบ้านด้วยนะคะขายที่ตลาดแถวบ้านด้วยนะคะอันนี้ก็ใช้เองด้วยค่ะ ก็มีอีกหลายอย่างเลย ก็มิกก็อาจจะพูดเนิบๆเลยนะคะง่วงนอนแต่อยากมานะคะพาเพื่อนๆมาดูด้วยค่ะ
นี่ ราคา
ทีนี้มันมองว่า เอางี้ไหม ขอไปแค่สามที่พอ เพิ่มเวลาให้
นี่หมวกไหม เอาหมวกไหมหมวกสวยปะ
ค่ะให้มิกใส่เหรอ
ปลาดิ นี่ไปดิ
ดูก่อนได้นะ
ใบละจะบาทเหรอครับนี่
นี่ส่วนเจ็ดสิบบาท
ฮะ
เจ็ดสิบบาท
อ๋อเจ็ดสิบบาท
ต้องกี่ใบคะจากผลงานเมื่อกี้นะคะ หมวกก็ได้สามใบนี่ค่ะ ใส่ให้ดูเลย นี่ นี่นะคะ ก็ใบเดียวหนึ่งร้อยนะคะ สามใบ ใบละเจ็ดสิบบาทค่ะ เดี๋ยวไปดูต่อกันเลยค่ะ
ไปที่ว่า ที่ว่าเด็กมันโบกมือน่ะจำได้ไหม
หืม
เนี่ยใช่ไหม เดินไปเรื่อย อืม
กระเป๋าสวย
โอ้สวยเนาะนี่ตรงนี้
ฮะ
ชแนลก็สวย
เนี่ย
หลบรถเขาหน่อย
ซื้อหน่อยสิคะ อย่างนี้ขายยังไงอะคะ
เอ่อใบนี้สองร้อยห้าสิบครับ
แบบนี้เท่าไหร่ครับ
ใบละสองร้อยห้าสิบ
แต่มันเก็บแบงค์ไม่ได้นะ
อืม ต้องแบบยาวหน่อยนิดเนาะมันมัน ตัดกันไปเนาะ
ไม่มิกมิกอยากได้แบบว่าใบที่ว่าพับใส่กระเป๋าพวกนี้ได้เข้าใจไหม
แบบไหนอ่ะ
แบบที่ว่ามันมี
อันนั้นสามร้อย
นี่ไงใส่แบงค์ได้อะไรได้อย่างเงี้ย
อืมอืม หลายราคาเหมือนกันเนาะ
ตังแม่อะไรตังเขา อันนี้ข้อใส่ข้อมือกันยุงกัดนะคะ
กันได้ยิงป่ะ
อันนี้บวก <laughs> สามใบร้อยนะคะ
กอง สามใบร้อย
นี่เจอแล้วนะครับ ร้านตุ้มหู
เออ เป็นไง
ต่างหูนี่พี่สาวมิกสั่งมาเลยนะคะ
แบบนี้
ไม่กล้า
นี่ก็ โกดังตุ้มหู เฮ้ยอันนี้ก็สวยนะนี่
อันไหน
ทองทอง
เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ข้างล่างข้างล่าง
นี่เหรอ นี่เหรอ
ใช่ สวยไหม
มันหายไปข้างนึง
เอา ดูข้างในเลยเออสวยว่ะ ก็สวยอยู่นะ
มันเป็นมุกนะ
จะไม่เอาใช่ไหม
ไม่จะเอาเป็นสีเงิน
สีเงินมันก็มีข้างล่างอย่างเดียวเนี่ย ป้าว่า
เอาทองติดไปให้อันนึงดีไหม นี่ไงไอ้นี่ก็สวยนะ
ติดแล้วเผื่อเลือก
แบบแนวผู้ใหญ่ใส่อะวะ
ก็มีหลาย เป็นร้านใหญ่ ร้านส่ง สิบสองคู่คู่ละสิบบาท ถ้าเป็นแม่ค้าเขาก็ไปขาย คู่ละยี่สิบ แล้วแต่บางทีก็สามสิบ ก็ กำหนดราคาเองนะรู้ราคาอยู่แล้ว ว่าเรารับมาเท่าไหร่
ได้ยินกันบ้างไหม เสียงใจที่ฉันมี หัวใจฉันตอนนี้กำลังร้องไห้
เป็นร้าน
อันนี้ก็เป็นพวกร้านกิฟต์แล้วนะคะ เป็นกระเป๋า เป็น gift shop ทั่วไปนะคะเพื่อนๆ มีคอนแทคเลนส์อะไรด้วยนะคะ
นี่ไงนี่ อันนี้เป็นอะไร
เป็นแหวนยี่สิบวงขึ้นไปวงละห้าบาท
อ๋อ
อันนี้ก็เป็น
โอ้โหร้านอะไรวะเนี่ย
พวงกุญแจนะคะ
พวงกุญแจเหรอ
พวงกุญแจ กระเป๋านะคะ กระเป๋าผ้า
นี่ ที่ว่า ไม่เหมือนเดิม
สร้อยทองนะคะ
ไปทางไหนแล้วทีนี้
เป็นพวกยางมัดผมเป็นหมวก
มีแบบนี้ไหม ตุ้มหูอ่ะไม่แบบ
เงินแท้
รอสิบห้าบาท
อืม
นี่แหละครับ
อันนี้เป็นเงินแท้
ส่งคู่ละสิบสอง ส่งสองโลขึ้นไป
คู่ละสิบสอง
เดินไปเดินมาก็ ก็เพลินเนาะ
ก็ ก็คือสรุปว่า กระเป๋าร้านที่มิกซื้อเมื่อกี้ถูกสุดนะคะ มันเป็นจังหวะช่วงที่
นี่ นี่นี่ร้านนี้ ดูไหมข้างในข้างในเดินไปดูไหม ไม่ดูเหรอ
หน้าถนนกันแล้วนะคะ เขาก็เริ่มมาตั้งกันเต็มแล้วนะคะ
ก็ เขาดูอะไร
เป็นกระเป๋า
กระเป๋าเหรอ พวกชาแนลเหรอ ระวังรถด้วย ร้านแน่นเอียด
อันนี้พวก
เข้าไปถึง
อันนี้พวกแม่ค้านะคะ แม่ค้าเขาก็มารอ จับกระเป๋ากัน เป็นพวก Chanel Gucci อะไรอย่างนี้นะคะ พวกที่เขาเอาไปไลฟ์กันอะไรพวกนี้ค่ะ เขาก็จะมารับกันตรงนี้นะคะเพื่อนๆ
ได้ใช่ไหม
ป้าอยากกินไหม
ไม่เอา มา มาอิ่มแล้ว ฝั่งนู้นก็เป็นร้านเหมือนกันนะครับ สองข้างทาง
อันนี้ที่ใส่กุญแจรถยนต์นะป๊า
เออใช่ พอยังไม่
ค่ะก็มาจบตรงร้านที่มิกซื้อ ถ้าซื้ออันเดียว ยี่สิบบาทนะคะ ถ้าซื้อหกอันขึ้นไป สิบบาทนะคะ ราคาส่งค่ะ เดี๋ยวมิกขอเดินซื้อของก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้มิกด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ค่ะก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวมิกจะมาเปิด ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่ามิกได้อะไรมาบ้างนะคะ ร้านแรกเลยที่มิก ไปสะดุดเลยก็คือ ร้านกระเป๋านะคะ ใบละห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆนี่ เขาว่าเขาเซลล์นะคะ แบบนี้มีสายสะพายด้วยนะคะ ถ้าไปซื้อก็ ใบละร้อยร้อยห้าสิบอะค่ะ ถ้าไปแบบซื้อจากข้างนอกนะคะ แล้วก็แบบนี้ก็เป็นกระเป๋าตังค์แบบยาวนะคะ ใบละสี่สิบบาทเขาเซลล์นะคะ ในราคาเซลล์นะคะเพื่อนๆ แล้วก็แบบนี้เหมือนกัน นี่เป็นกระเป๋าตังค์แบบสั้นนะคะ สี่สิบบาท แล้วก็ ที่มิกบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยก็คือ ตัวกริปนี่นะคะ หกชิ้นนะคะ ตกชิ้นละสิบบาท ถ้าซื้อแยกชิ้นละยี่สิบนะคะ แล้วก็หมวกค่ะ อันนี้ของมิกเองนะคะ แล้วก็อันนี้ของคนถ่ายนะคะ ก็จะมีสองใบนะคะ คนถ่าย คนถ่าย คนถ่ายก็ได้แค่หมวกสองใบนะคะ นอกนั้นของมิกหมดเลยค่ะ แล้วก็ต่างหูนะคะ ต่างหูก็ ถ้าซื้อ ถ้าซื้อเป็นอันนะคะ ตก มิกจำไม่ได้ว่าสี่สิบหรือยี่สิบนี่แหละค่ะ อันนึง แต่ถ้าซื้อสิบชิ้น สิบคู่ค่ะ สิบสองคู่ ตกคู่ละสิบบาทนะคะ แล้วก็กระเป๋าตังค์อีกเหมือนกันค่ะ ใบนี้ก็ห้าสิบห้าบาทนะคะ แต่ต้องซื้อสามชิ้นขึ้นไปนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าตังค์เหมือนกันนะคะ แบบแบบสั้นใส่ตังเหรียญกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอะค่ะ มีมีแบบว่า ฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งด้วยนะคะ ไม่รู้อันนี้มีให้หรือเปล่า อ๋อมีอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะคะ นี่เลย จะนำเสนอ ก็กระเป๋าอีกแหละเนาะ กระเป๋าค่ะ เป็นกระเป๋าแบบว่า สะพายนะคะ สะพายแบบไปไหนแบบกิ๊บเก๋กิ๊บเก๋อะค่ะ ก็ผู้หญิงก็ เข้าใจใช่ไหมคะ ผู้หญิงผู้หญิงเราก็จะมีแบบนี้แหละ ก็จะเป็นพวกกระเป๋า ที่ชอบเลยนี่ นี่ก็กระเป๋านะคะ กระเป๋า ก็ทั้งหมดนี้ก็คือรวมค่าเสียหายนะคะเพื่อนๆก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ไปแป๊บหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ก็วันนี้ขอจบคลิปก่อนนะคะ บ๊ายบาย